กลับมาสู่ภาพในสนามกันต่อครับ รุ่นต่อไปที่จะลงทำการแข่งขันครับ จะเป็นในรุ่นของ Special Retro ครับ อ้อ Rotary ครับ Special Rotary เป็นเครื่อง Rotary ครับ เป็น Mazda ครับ ในรุ่นนี้ก็เป็นรถรุ่นสวยๆครับมาต้องบอกเลยว่าแต่ละคันนี้ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ครับ อาร์ เอ็กซ์ แปด มีสวยๆหลายๆคันนะครับมาเมื่อวานนี้ชอบหลายคันครับ มีการ wide body และบางคันนี้ก็แบบทำเดิมแบบเนียนๆสวยๆก็มีนะครับ เข้ามาแล้วครับ คันแรกครับ จุ๊บจุ๊บจ้าแหมเรนเดียร์ฮัลโหลอืมอ่ะหมายเลขห้าสามสี่นี่อาทิตย์เผ่าธีรศาสตร์ครับ อันนี้ห้าเจ็ดนี่คือชนลัททีทองใบใหญ่หมายเลขสามสิบเก้าครับพรเทพก็ออกสตาร์แบบ standing ครับห้าห้าสี่ครับธนากรชัยพิรมศรีครับ ใส่ อ๋อมีกลางร่มไหมร้อนเหรอคะ พี่ว่าหนาวนะ
พี่ไม่เรียกชื่อเขาเมื่อกี้กล้องเขาเดินไป กล้องเขาสวิตช์ไปที่นู่นน่ะ ที่ไหน เดี๋ยวพี่ก็เรียกพี่
เอาหมายเลข ห้าสามสี่ครับอาทิตย์เผ่าธีรสารครับ
สตินะพี่สติ
สามสองการ หมายเลขสามสองครับการ จิ๋วสกุลครับ เจ็ดสิบเก้าครับสามารถเพิ่มพูนครับ เจ็ดสี่ครับ ณัฐวุฒิครับ
ชัยเสวตการครับ สู้ๆนะครับผมกิจสตาร์ทที่เจ็ดครับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะครับอ่ะต่อไปครับนี่ฮะรอเลยทีเดียวครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับไม่ใช่ใครครับชลธีทองใบใหญ่ครับสู้ๆครับพี่รถรอทุกท่านเลยนะครับ เขาเรียกว่ารถทรงสวยเลยนะฮะจัดทรงมันสวยหรืองามทีเดียวครับป้ายสามนาทีครับทีมงานออกครับต่อไปครับนี่ครับ อาร์ อี Super G คันนี้ครับสีเขียวแบบนี้ตรงปกเลยทีเดียวครับพรเทพจำเริญจริตกุลครับสู้ๆครับพี่ รถสวยมากๆครับ นี่ฮะสำนัก อาร์ อี นะครับต้องคู่กันเลยครับกับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะฮะ ใครที่แต่งรถนะ ก็จะมีสีสีฟ้าสีเขียวแต่ก่อนรุ่นน้องผมขับสีฟ้าโอ้โหยังหล่อ แล้วกว่าจะขึ้นรถลงรถได้ทีโอ้ เหนื่อยแต่รับหญิงล้อหล่อนะฮะ
ก็เสียงดังนะรถเดินเครื่องทีเดียว
เขาเสียเขาเสียงหวานเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ได้แต่งรถแล้วไปบอกเสียงดังก็ต้องบอกเสียงหวานลูกสูบกับบุบบุบบุบ Rotary เนาะ
ว้า ครับ
สัญลักษณ์เลยเสียงเขา
ครับ คุยโทรศัพท์ไม่ได้อะ
นะ คุยได้ครับพี่ก็ดับเครื่องก่อนเนี่ย <laughs> เนี่ยคนเราเนี่ยมันนะมันอยู่ที่วิธีคิดพี่ทุกเรื่องอ่ะ
เออ ฮะ
ถ้าพี่คิดมันไม่ดีมันก็ไม่ดีถ้าพี่คิดดีพี่ก็ดับเครื่องละคุย
เออ
นั่นเองว่าพี่คุยโทรศัพท์ขับไปได้ไงอันตราย
<laughs> โอ้ใช่ใช่
โทรไม่ขับ
โอ้
เป็นไงอยู่กับผมอ่ะต้องให้ทันผมนะผมมาไวบอกเลยพี่มุกมาผมยิงสวนกลับเปี้ยงนั่นเนี่ย
ครับ
ป้ายหนึ่งนาทีครับ start engine ครับเครื่องยนต์ครับสตาร์ทได้เลยนะครับในรุ่นหน้าครับความมันของเรียกว่าเอ่อ โอ เอฟ นะฮะมารออีกหนึ่งรุ่นนะครับอย่าไปไหนนะครับใครที่ชื่นชอบกระบะนะครับ มาแล้วนะครับเขาเรียกว่าค้นหาสิบเทพนะครับรุ่นนี้น่าจับตามองมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นส่งท้ายปีของ โอ เอฟ แล้วนะครับอย่าไปไหนกันนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์อยู่กันยาวๆครับเหลืออีกไม่กี่รุ่นอยู่กันเป็นเพื่อนกันตรงนี้ครับกับการแข่งขัน Toyo Schaeffler Racing Car Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เรียกว่าเราดำเนินมากันแบบส่งอันนี้เรียกว่าเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสแล้วกันนะครับเป็นกิจกรรม Motorsport Entertainment นะครับเพื่อให้ทุกคนได้สนุกกัน ตอนนี้เป็น Formation Lab ครับยังไงครับขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ใจดีครับไม่ว่าจะเป็นยาง TOYOTIRE ครับ Schaeffler ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันครับ อีซูซุทะยานต่อให้โลกตามครับ White Automotive Liquid ครับ พี ที ที Lubricant BRC Racing Cut ครับ อี ซี ยู Shop ครับ AKANACarbonWizard ผ้าเบรก Nexter Speed Under Control สยบทุกความแรง Nitto Header Turbo ครับกริปบายต่อสยามนะครับ กี่รอบครับพี่รายงานคนดูหน่อยฮะ
เจ็ดรอบสนามครับ
โอ้เจ็ดรอบอะครับ
อ๋อขอโทษทีหกรอบครับ
อืมตกใจว่าผมอ่านผิดหรือเปล่าโอเค หกรอบสนามด้วยกันนะครับ อย่าลืมครับเรามี อี สี่สิบห้า นะครับส่งท้ายหมัดเด็ดหมัดหนักนะครับ แหม เลทมานิดหน่อยแล้วนะครับเวลามันเริ่มรวยเลยมานิดนึงจริงๆต้องเอ่อ สิบห้าสี่สิบ นะครับไงเราต้องเอาเวลากลับแล้วครับยานนี้ฮะ ไงก็ช่วยเข้าพิษ อ่าเข้า grid start เร็วๆนะครับ grid start เข้าไวๆนะครับพี่น้องนักแข่งรุ่นต่อไปครับ grid start เข้าไวๆหน่อยนะครับ
ครับ
นักแข่งในรุ่น โอ เอฟ ครับติดทรานสปอนเดอร์รอปากทาง pit ได้เลยครับ โอ เอฟ ครับติดทรานสปอนเดอร์ปากทาง pit ได้เลยครับ ตอนนี้ได้ข่าวมารถเหลือห้ารอบ ในรุ่นนี้ครับ
อ่าครับ
เพราะว่าดึงออกนะครับเหลือห้ารอบครับในสนามแจ้งมาครับเหลือห้ารอบครับ เหลือห้ารอบครับรุ่นนี้ ได้ข่าวว่ามีท่านชีกมา ชิคอัล
ท่านชีก
ซาซี่ชามซี่
หมายเลขหกเออหกศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วไอ้ของท่านชีเขามีเสาอะไรข้างหลังกระโดงอะไรเนี่ย
ถามท่านสิครับ
ครับ
นั่งอยู่ด้วยกันถามผมอีกแล้วเป็นคนที่ชอบถามอะไรแปลกๆครับก็นั่งอยู่ด้วยกันแต่ผมจะรู้ไหมล่ะครับ
ก็เนี่ยเขาผมเห็นผมก็เลยแปลกแล้วผมอยู่อย่างนี้แล้วผมจะไปถามใครอ่ะ
เออ ก็นั่นแหละครับแล้วพี่ก็ถามใครพี่ก็ถามคนดูแล้วเผื่อเขารู้
อ่า อ่าใครรู้ก็ตอบมาให้ผมหน่อยครับ
หันหน้ามาหาผมเนี่ยมีอะไรชอบถามผมผมก็ไม่รู้ผมก็ให้ดูกับพี่ไอ้นี่มั้งวิทยุบังคับเปล่า
อ่านะครับ ใช่
เหมือนรถบังคับอ่ะ
เหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ยเอามาเอาผมแล้วอ่ะใครรู้ช่วยช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยครับว่าหมายเลขหกศูนย์นี่ไอเสาข้างหลังเนี่ยก็คืออะไรครับ
เออ อย่างก็ไม่น่าถามจริงๆพี่
อืมนะ
เรื่องต้องเยอะตั้งแยะมีให้ถามไม่ถามเรื่องพี่พูดไม่พูดเออผมก็งงกับพี่จริงๆมาแล้วครับกี่คันเนี่ยประมาณทั้งสิบสองเนาะ
<laughs> เออ ใช่ครับสิบสองคัน
สองคันนะครับสิบสองคัน
โอ้
พี่ผมบอกว่าหล่อไหม
รอครับ
เออมันต้องอย่างนี้ที่พูดอย่างนี้สิเออพี่ต้องอวยรถเขาเนี่ยเออหล่อ
เนี่ยดูนะสีขาวเดิมๆแบบโอ้โห original แบบไม่ต้องอะไรเยอะโอ้โหแม่ง
อ่า โป่งใหญ่ๆนะ
มาหลายแบบเลย
เท่อะ เรียกว่าเป็นรถที่หลายๆคนเนี่ยเก็บแล้วนะครับเป็นเหมือนรถที่หายาก
ครับ
เก็บไว้เล่นกัน รถสะสมอะ ตอนเด็กๆที่ผมชอบมากเลยนะเท่อะ
คือซื้อมาขายไปก็ไม่ขาดทุนนะอ่ะ
อืมใช่ครับก็เป็นสะสมไป
ครับ
มูลค่าทางใจพี่ ไปทูไปทูเรียบร้อยครับ Special Rotary ครับโดยพี่มาโรตารี่นั่นเองฮะ กับเอ่อ Rotary Revolution ครับ มาแล้ว โอเคครับไฟแดงดับลงครับ รุ่นนี้เรียกว่าเป็นรุ่นสร้างสีสันพี่ โอ้โห
โอ้โหฟังเสียงสดเนี่ยมันแม่เราใจมากเลย
เสียงมัน แซดมาสุดยอดเลยนะ
หวานแวบเลย
หวานหวานจริงๆ
อ่ะผู้นำครับตอนนี้เป็นของหมายเลขห้าห้าสี่ครับธนากรครับ อ้าวท่านชีกไปไหนครับ ฉีกออกไปครับท่านชีกครับน่าจะหล่นไปอันดับที่สองไหม ยังเป็นที่สองอยู่ครับแม่นึกว่าจะไปเป็นที่สามอ่ะกับหมายเลขหกศูนย์ครับท่านชีกตามมาด้วยหมายเลขห้าสามสี่ครับอาทิตย์เผ่าธีรสารครับ
อ่านว่าอะไรครับกาลาดไมโฮมป่ะผมอ่านไม่ผิด
ข้างรถเหรอครับ
ครับครับเป็นเหมือนเหมือน
เดี๋ยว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 จับไมค์ก่อนเดี๋ยวจับไมค์ก่อน
สมาชิก เป็นเหมือนสมาชิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า เนี่ยกาลาดไมโฮม เสียงหวานมากนะอยู่ในสนามนี่เสียงยังเพราะเลย ผู้นำครับยาวๆครับเพื่อนๆขับนี่เพื่อนเพื่อนมาขับเล่นกันนะฮะชวนมาขับเล่นครับห้าห้าสี่ครับตรงนี้ครับธนกรนะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มัน
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้บอกขับเล่นแต่เวลานี้ไม่ได้เล่นเลยนะ
ก็ใช่ไงก็ถึงไม่บอกว่าขับเล่น มณีมนตราครับแล้วนี่ครับท่านชี้ครับนี่ได้ข่าวว่ามาจากดูไบนะครับนักแข่งนะครับนักขับนะครับ
นะครับอ๋อครับ
อ่าเขามาร่วมสนุกกันนะครับ
ปีละครั้งใช่ไหมครับ
ครับที่ที่นี่นะที่นี่
อ๋อครับ
รายการเรานะครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ไปแล้วนะครับ ถ้าคาขับท่านใดอยากมาร่วมกิจกรรมก็ติดต่อได้นะเพราะอย่างถ้าสมมติเราในอ่าดิบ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 โอ้โหใจเย็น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 พี่โอ้ยใจหายเลยครับพี่ชลธีฮะ
โอ้ยอย่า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 โอ้แวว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 
ก็คือเอ่อในแต่ละสนามเนี่ยบางทีก็จะมีกลุ่มคาขับมาร่วมครับมาคือมามา
ครับ
track experience ประสบการณ์นะครับพี่บางก็เปิดโอกาสตรงนี้ให้นะครับติดต่อเข้ามาครับ
ครับ ครับก็มันซ้อมวันศุกร์เราก็ซ้อมได้ถูกไหมครับ ค่าขับเพื่อซ้อมวันศุกร์
ติดต่อพี่บังครับ
อ่าโอเค
เพราะว่าบางทีผมไม่รู้ว่าเขาจะให้มาวิ่งวันไหนแต่ส่วนใหญ่เขาจะติดต่อผ่านพี่บังพี่บังก็จะเป็นคนจัดโปรแกรมให้นะครับ
อ่าครับ ครับ อ๋อครับ
ตอบไม่ได้นะ แต่เขาสามารถเข้าร่วมกับเราได้นะครับ
ครับ
นี่ครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับเนี่ยเนี่ยฮะดูแต่คันดีหล่อๆทั้งนั้นเลยครับหมายเลขเจ็ดสิบสี่ฮะ ณัฐวุฒิ ชัยเสวตการครับ ก็ดีนะผมวิ่งอย่างนี้ครับวิ่งกับเพื่อนๆถ้าผมมีเพื่อนผมก็ชวนมาวิ่งเอ้ยเรามาวิ่งกันเนี่ยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ นี่ครับ นี่อันนี้คนนี้สวยครับหมายเลขสามสองการนะครับการจิวสกุลนี่ครับ
อืม อืมการจิ๋วสกุลเหรออืมเห็นไหม
คันนี้
ห้อง อาร์ อี Super G สำนักแต่งฮะ นี่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอยู่ญี่ปุ่นเขาไป drift กันนั่นแหละอ๋อ drift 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 เลย
อืม
ดี วัน ดี วัน ก็แนว ดี วัน
เพราะว่ารอบมันสูง
นี่ครับโมนีบนตา run stop เบรกฮะนี่ รถพวกนี้นะฮะเห็นไหมครับบอกแล้วฮะ หล่อฮะ ไอ แปด ดูเวลาเขาดีกว่าเอ๊ะน่าจะวิ่งอยู่หนึ่งนาทีห้าห้านะครับคันหน้าครับสำหรับธนกรส่วนท่านชีคนะฮะที่วิ่งอยู่นะฮะโอ้หนึ่งนาทีห้าแปดครับ
หนึ่งทีห้าแปดนะ
ท่านชีคครับ
โอ้รถนี่ทำสวยมากครับรถท่านชีกนะ
หล่อผมไปดูใกล้ๆแล้วหล่อจริงครับท่านชีค
อ้า
อ้าวหมุนไปอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับชลที
วครับ ชลธีทองใบใหญ่
นะ วันนี้นี่ มีล้นล้นไปสองสามครั้งแล้วนะครับ จับมาตรงนี้ครับ
หมายเลขเจ็ดสี่ครับ ณัฐวุฒิครับ
คลีนจริงๆอ่ะ ดูแล้วยังไงก็แบบสบายตาคลีนจริงๆครับคันนี้ ดูชุดตรงชุดแต่งนะ หล่อ ปกติก็ใช้มาเวลาออกงานนะครับอย่างเงี้ยมาร่วมสนุก เดี๋ยวนี้งาน meeting เยอะ
ครับ
นะครับหลายๆขับก็จัด meeting หลายๆกลุ่มนะครับเดี๋ยวนี้เป็น รถรถก็จะไปจอดรวมกันละ meeting นะ
อืม
อย่าลืมนะครับ ใครที่มีรถหล่อๆสวยๆอยากมาร่วมสนุกเนี่ยติดต่อได้นะครับ
อ่าครับ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้อ่านใน Facebook เพราะว่าชาร์จแบตนะครับ ถ้าใครทักมา <laughs> ผมไม่ค่อยได้อ่านในชาร์จแบตอยู่นะ
อ่ามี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  อ๋อเขาบอกว่าเสาหลังเนี่ย
อืม
คุณเอ่อ เสาหลังเสาหลังเขาบอกน่าจะเป็นกล้องครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
อืมสามร้อยหกสิบแน่นอนเลยอินสตา
เสียงหวานบอกเสียงหวาน
เสียงผมอะฮะแหบแหบแล้วฮะแหบแล้วโอ้ยเดี๋ยวครับพี่เปิดกระจกขับไอ้เปิดมูลลูปขับเลยฮะ
ฮะ เฮ้ย
โอ้โห นี่ครับนี่ฮะฮอตอะไร power horse อะพลังม้า แปลตรงตัวอีกแล้วครับพลังม้าเห็นไหม เออ power horse อ๋อผมรู้ละเข้าใจละมันคือกล้องสามสามสามร้อยหกสิบ ไปครับ หล่อจริงๆแอดแวนฮะ เท่เท่ฮะ ดูนะฮะ วิ่งเข้ามาครับตรงนี้ครับ อีกหนึ่งคัน อันนี้คืออันดับสามนะในในการแข่งของรุ่นเขาครับกาลาดไมโฮมครับเปิดไฟเลี้ยวให้เพื่อนด้วยว่าขอทางหน่อย
ครับ โอ้ขอทานครับอาทิตย์ครับ
ครับคือเพื่อนได้รู้กันเพราะว่าวิ่งกับเพื่อนอ่ะและรถแต่งกันก็หลีกเลี่ยงการปะทะกันนะฮะ เพราะสวยๆทั้งนั้นดูฮะสปินออกมา เอ่อห้าสามสี่นี่อาทิตย์เผ่าจีละสามนี่วิ่งอยู่สองนาทีศูนย์สองครับ max speed หนึ่งเจ็ดเจ็ดฮะ
ครับ
V max ฮะหมายว่า เฉลี่ยความเร็วนี่โหก็ไม่ธรรมดานะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ด ซึ่งแรงครับ จริงๆน่าจะสอง แต่ดึงไว้
เร็วสุดนี่สองนาทีเออสองร้อยสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สองสองร้อยแปดไม่ใช่เหรอครับ โอ้ยสองร้อยสิบสองอะใครอะ ใครอะ
ชลธีใบใหญ่
เฮ้ย โอ้แรง โอ้สุดยอด พี่ชนทีไม่น่าละหมุนเลย แรงจัดโอ้ยสองร้อยสิบสองอะ max speed เนี่ยเห็นไหมพอมาวิ่งในสนามได้รู้ไงสมรรถนะ เห็นไหมพี่วิ่งไปเลยวิ่งเรื่องวัวนะครับ speed ใส่ไปปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ปลอดภัย
นี่
นี่ผู้นำครับ
ยังไงห้าห้าสี่ใช่ไหมฮะ
ห้าห้าสี่ครับธนกร
สามรอบแล้วครับเหลือเพียงสองรอบเท่านั้นแล้วท่านชีสโอ้โหดู back นะฮะ
โอ้ย
ไฟมาเป็นลูกเลยฮะเอาอะไรไปปิ้งได้เลยทีเดียวนะ มาแล้วครับขยับเข้ามาครับใกล้ๆกันฮะขอวิ่งกับเพื่อนหน่อยได้ภาพ นะเวลาภาพมันสวยเลยอย่างเงี้ยนะฮะ นี่กันหน้าครับดูครับนี่ฮะ Run Stop Racing นะเห็นไหมฮะ อืม Stop Brake นั่นเองครับ อ้าวรอบสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ ท่านชีกมาแล้วท่านชีกแบ็กปัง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 
เอาแล้วเอ้ย เฮ้ยทันชีตขึ้น ทันชีตจะขึ้นขึ้นแล้ว
โอ้ยเพื่อนเพื่อนปล่อยให้ไปก่อน
อ่าแล้วก็ไปแซงคืนใช่ไหมจริงว่าใช่หรือเปล่าเฮ้ย
แม่ไม่รู้ก็ก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวท่านชีก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวข้วาเพื่อนกันเพื่อนกันเหมือนกันฮะ
เอาแล้วเอาแล ว เอาแล้ว
อย่างที่บอกอะ ไฟแดงดับไม่นับไม่นับญาติอะ
เฮ้ยเฮ้ย เอายืดแล้วท่านชีกยืดออกมาแล้วครับ
ใช้ full line ใช้ full line ท่านชีบอกว่าใช้ full line เอาให้มันเต็ม มาสนุกกันครับ โอ้โห ห้าห้าสี่ครับ ตรงนี้นี่อยู่ในเอ่อ Special Rotary นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรียกว่าเอ่อ
ครับ
Special รุ่นพิเศษนะครับ อ่าเป็นคาเป็นขับของเอ่อพิมะโรตารี่นะครับมาร่วมสนุกกันครับ แบนมากๆเลยคันนี้ผมไปดูตัวจริงนี่โหแบนกดเลยอ่ะเตี้ยมากนะครับทรงแบบ เป็น Super จี ที อ่ะ นะครับ
เอาติดรถช้าครับผม
เพื่อนครับติดติดเพื่อนฮะติดเพื่อนกันเองครับติดเพื่อนกันเองครับอย่า
อ้าวแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวเป็นไงล่ะ
อย่า อย่าปะทะอย่าเพื่อนกันไม่เอาเดี๋ยวลงมามีเรื่องอย่า
ไงล่ะ โอ้ อุ้ย
ใจเย็น โอ้ยเป็นห่วง
โอ้ ยเอาคืนมาแล้วครับอันดับคืนมา
โอเคครับเรียบร้อยครับแซงขึ้นมาครับธนากรครับ เอาซะหน่อยฮะ ให้มันมันๆกันนิดหนึ่งครับตอนแรกก็ขับกันธรรมดาแล้วครับพอเอาแล้วพอจะรับธงหมากรุกมันมันไม่ได้ฮะขอสักนิดหนึ่งครับ
อ่า
แซงกันไปแซงมาสักนิดหนึ่งครับเอาแล้วครับท่านชีก็ไม่ยอมครับเฮ้ยท่านชีกท่านชีก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้โหเข้าลายนี้เลยแล้วมาไงครับท่านชีก
เฮ้ยมากดเลยอ่ะเฮ้ย
ไหวไหมใครได้โอ้โห ตัดสินด้วยภาพช้าครับงานนี้
คืออะไรอ่ะ
มองไม่ทันจริงๆเข้าเส้นผู้กันนะครับ จะได้ตัดสินยังไงนะครับขี่หัวมาเป๊ะเข้ากันเลยแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งครับเมื่อกี้ดูไม่ทันจริงๆครับ ท่านถ้าจะนับต้องนับเฟรมฮะเคาะเฟรมกันเลยทีเดียว
แต่นี้ใช่หรือเปล่า
อันนี้เราไม่แน่ใจฮะ
ไม่แน่ใจแล้วว่า
เพราะแต่ว่านี่เขาใช้ ไอ้นี่ไงเขาใช้เอ่อ trans transponder เป็นตัวจับเวลาอยู่ในรถครับ เวลามันก็จะขึ้นบอกครับ เรียบร้อย ไปครับ อีกรุ่นหนึ่งครับมาแล้วฮะ ก็เอ่อ Special Rotary ด้วยครับจาก Rotary Revolution ครับขอบคุณมากครับที่มาสร้างสีสันให้กับรายการครับ บี อาร์ ซี ครับครับต่อไปครับ บี อาร์ ซี ครับ โอ เอฟ สิบเอ็ด ครับ เวลาของพวกท่านแล้วครับ สิบเทพครับสิบเซียนสิบเซียนหาสิบเซียนครับมาฮะ มาได้เลยฮะติดทรานสปอร์เตอร์ปากทางพิษเลยฮะเร็วฮะเดี๋ยวเลยเวลาเยอะครับมาฮะกระชับเวลาหน่อยครับ
ด่วนเลยครับว่าตอนนี้รถเยอะด้วยครับหลายคันเลย เร่งมือนิดนึงครับ
มาครับ นี่ครับ The Winner ครับ ตรงนี้ฮะ เป็น ชีตอัลซามซี่ฮะ ชามซี่ฮะ ผมอ่านผิดขอไปนะครับ หนึ่งนาทีห้าสิบสองครับคุณผู้ชมครับ ยินดีด้วยนะครับ เรียกว่ามาร่วมสนุกกันนะครับ อ่า นี่ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมกันความมันในรุ่นต่อไปนะครับ
นี่ลุงบอกแม่งวิ่งไม่เร็ว เนี่ย วิ่งวิ่งห้าสองเนี่ยเหรอ ที่อย่างเร็วอ่ะ
เร็ว
ไม่ max speed ก็ไม่เร็วนะพี่
ก็ไอ้ max speed นั่นได้แค่ทางตรงเลี้ยวไม่เท่า ดูวิ่ง